เนี่ยเริ่มปิดเห็นไหมเริ่มย้อยออกมา
เนี่ยชุดชุดนั้นหนอน โอ้โห มันโดน
เออ
คิ้วอะฉีด
เนี่ยถ้าใส่ทางดินลองเสริมครบเดี๋ยวมันจะรัดเร็ว
อืม
ตัว ตัวทองรสเนี่ยบอกว่าถ้ามันมีหรอก พวกนี้มันจะใช้พวกแคลเซียมในการสร้างเนื้อเยอะ
อืม
แล้วก็พวกนี้ถ้ามีพี่เลี้ยงหมดเลยนะ ใบข้างที่ออกมาตามตาเนี่ยเลี้ยงหมดเลย
อืม
โอ้โหเนี่ยครับ แผน
นั่นไงแผลใหญ่
โดนหนักโดนหนัก
แผลใหญ่
เอาคิ้ว คิ้วฉีดหน่อย
นี่ดีไม่รอบต้นนะเนี่ย
ป้อง
เกือบรอบเหมือนกันนะเนี่ย
เกือบรอบ
โอ้ย เหลือนิดเดียวเอง
เหลือนิดเดียวเกือบรอบต้น
อืม
ก็เลยว่าให้มันสร้างเนื้อ
ครับ คราวนี้เราบอกว่าถ้าเราใส่บำรุงพอใบเยอะมันก็จะดึงน้ำได้เยอะ เนื้อมันก็จะรัดเร็ว ความหมายนะ
อืม อ่า
เราบำรุงไว้ก่อนก็ได้ ถ้าจะทำลูกไม่ทำลูกค่อยว่ากันอีกทีเนี่ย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 ดูท่านผู้ชมดูนี่ <laughs> นี่ก็โดนเหมือนกัน อันนี้ก็เกือบนะเนี่ย
อืม
นี่ก็เกือบรอบครับ
อ่า
เนี่ย
ใช้ทั้งต้นอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม
กินลามมาถึงโคน
ใช่ไหม เขาบอกว่าหนอนเจาะต้นเนี่ยเขาต้องคอยระวังกันด้วยเนี่ย
เนี่ยปีนี้ ลองเอออะไรให้มันรักษา ต้นให้มันแข็งแรง
อืม
ไอตัวหิ้วอ่ะฉีดได้เลยป้องกัน แล้วก็ที่ฉีดยาฆ่าแมลงผสมหิ้วน่ะมันเป็นสารจับใบ
อื้อหือ
แล้วก็ฆ่าเชื้อราในตัว
นี่นิดเดียวเองนะเนี่ย
ที่ฉีดนี้แมลงนะรู้ใช่ไหม
ดี
เออ
ดีมันเจาะเฉียงขึ้นนะ ถ้ามันเจาะตรงนี้ตายไปแล้ว
มันเจาะตรงๆเรียบร้อย
ถ้าเจาะตรงนี้คือตายไปแล้วนะ
เออ ถ้าเจาะรอบต้นเรียบร้อย
อืม
ไม่มีน้ำเลี้ยง
เนี่ย จริงๆ จริงๆมันรอบนะ แต่ว่ามันเฉียงขึ้น
เออมันเสียงขึ้น
เนี่ยครับโอ้โห
เสียดายนะเนี่ย
แต่ แต่ต้องคอยเฝ้าระวังพี่ เพราะว่าถ้าเคยมาปุ๊บเนี่ยมันรู้แหล่ง พวกผีเสื้อกลางคืนนะ
เมื่อก่อนมันต้นมะพร้าวมันอยู่ตรงนี้
อ่า
มันลงจากต้นมะพร้าว
อ่า
มันชอบมะพร้าว
มันขุยตัวไอ้แมลงตัวนี้มันอยู่ใน
อ่า
เขาเรียกไอ้ตัวหนอนอยู่ในต้นมะพร้าวอ่ะใช้กินต้นมะพร้าวด้วงด้วงยาวน่ะ
ด้วงหนวดยาวเปล่า น่ะ ด้วงหนวดยาว
อ่า
โอ้โหตัวนี้ร้าย
ด้วงยาว อ่า
ตัวหนึ่งมันไข่เป็นสองร้อยนะพี่ <laughs> ตัวเดียวเนี่ย
เลยวันนั้นผม
อือหือ
พอมันผุแล้วผมก็ ล้มทิ้งแล้ว
อืม
ผมเลยแต่พยายามพ่นยาทางนี้อย่าให้มันแพร่เชื้อพ่นให้มัน
อืม ครับครับ เนี่ยเนี่ย
พ่นอย่าให้มันขยายมา
เนี่ย ถ้ามาปุ๊บพี่ปล่อยเลยนะ พวกชุดเนี้ยเลี้ยงเลย
อืม
แล้วก็ อ๋อ ปุ๋ยน้ำสูตรหนึ่งไม่ได้ซื้อไว้เนาะ ถ้ามีปุ๋ยน้ำสูตรหนึ่งอ่ะ รอบหน้าพี่ฉีดตามตาพวกเนี้ยสามารถทำกิ่งเพิ่มได้ ฝั่ง ฝั่งที่ไม่มีกิ่งเนี้ยนะ แต่เนี้ยเนี่ยเรื่องหนอนเจาะต้นครับ ต้องคอยระวัง มันมีพวกด้วงหนวดยาวมีหนอนชัยต้น
เอาไว้ไหมเที่ยวหน้าจ่ายพร้อมกัน
อืม
เอาเอาแค่นั้นไว้ก่อนพอ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ หลายตัวเลย
นี่น้อยตัว
โอเค